เลยนะครับผมพลิกด้านเลยพี่น้องโอ้ ว้าว อืมอืม สวัสดีครับผมผมก็ครัวนุ่มใต้นะครับเป็นชาวเด็กพังงาได้มาใส่หน้าประเทศเซเว่นวันนี้ครัวนุ่มใต้มาทำเมนูแบบง่ายๆมาเป็นเมนูไข่เจียวชะอมนะครับผมสำหรับคนที่อยู่ต่างแดนไม่มีใบชะอมคือใบชะอมมันห้ายาเราอยู่ต่างแดนนะครับผมไม่ใช่เรื่องยาอีกต่อไปนะครับผมเรามีใบชะอมอบแห้งนะครับผมแบบนี้เลยนะครับผมเป็นใบชะอมอบแห้งของบริษัทชมนัด บี บี เค ไทยฟู้ดจานครศรีธรรมราชของปากใต้บ้านเรานะครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะมาทำให้ดูว่าทำยังไงใบชะอมอบแห้งให้มันมาสด รอดูครับผมง่ายมารับชมวิธีการทำของครัวนุ่มใต้พี่น้องเลยว่าสุดยอดพี่น้องรับชมครับ ต่อไปนะครับผมนำน้ำมาใส่ในหม้อพอน้ำเหลือมเดือดผุงผังผุงผังผุงผังไม่อย่าอีกต่อไปแบบนี้เลยครับผม ใบคมสักชมนัดนะครับผมเราก็ใส่ไปในหม้อเลยน้ำเดือดแล้วกันนะครับผมเออใบชะอมนะครับผมแบบนี้เลยบริษัทชมนัดนะครับผมอ่าเราต้มไปประมาณห้าถึงสิบนาทีนะครับผมแล้วเรานำมาทอดไข่เจียวเลยครับผมมากรองครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้มนะครับผมเห็นไหมครับผมกลับมาสดเหมือนเดิมเลยนะครับผมสดมาแล้วเรามากรองทอดเลยพี่น้องเฮ้อ ที่เรากรองน้ำเสร็จแล้วนะครับผมนี่คือเป็นใบชะอมอบแห้งนะครับผมที่เราก็กลับมาสดเลยนะครับผมทีนี้เรามานำมาทอดเป็นไข่เจียวชะอมครับผมนำตีไข่นะครับผมส้มส้มไม่มีไรหมานะครับผมก็มีซอสซีอิ๊วขาวแล้วก็มีผงชูรสสักนิดสักน้อยนะครับผมเราก็ตีเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเรานำมาอ่าเอาใบชะอมที่เรามาลวกแล้วเรามาใส่ในไข่นะแล้วก็เราทอดเป็นไข่เจียวพี่น้องเฮ้อ สุดยอดอย่าบอกใคร แล้วก็นำใบชะอมที่เราลวกแล้วเรามาใส่ในไข่นะครับผมอ่าใส่เป็นลายนะแล้วก็ แล้วก็ไข่มากแล้วแต่ไข่มากหน่อยก็แล้วแต่คนชอบนะครับผมอ่าเป็นไข่เจียวชะอมอบแห้งพี่น้องเออแล้วอย่านะไม่ใช่เรื่องย้ายต่อไปกับย่าชิมไข่ชะอมนะครับผมตามใจคุณจะอยู่ในโรในต้นนี่ก็ตามนะคุณมีใบใบใบชะอมอบแห้งแบบแบบนี้เลยครับผมก็บริษัทชมนัดสามารถทำได้ทุกเวลาครับพี่น้องเออทีนี้เรามาทอดเจียวเลยครับตั้งกระทะใส่น้ำมันร้อนแล้วเราก็ใส่ไข่เจียวชะอมของเราเป็นลายพี่น้องฮะ สีสันน่าทานแล้วครับผมเอาทีนี้เราเตรียมพริกด้านเลยพี่น้องฮะเราพริกด้านไข่เจียวชะอมครัวลุงใต้พี่น้องเอ้ยเลยนะครับผมพริกด้านเลยพี่น้องโอ้ ว้าว พลิกด้านเลยพี่น้องเออแล่ตาแล่ซี่ช่างงามงามพี่น้องว่าพอพลิกด้านก็พี่น้องว่าแล่สุดยอดไข่เจียวชะอมครัวนุ่มใต้พี่น้องเออเสร็จเรียบร้อยแล้วก็หน้าตาก็เป็นแบบนี้ทีนี้เราก็มาตัดเสิร์ฟรับประทานกับไข่เจียวแล้วก็ข้าวสวยหรือว่าใครจะมีอ่า อ่าน้ำพริกก็ได้นะครับผมแล้วแต่คนชอบพี่น้องเฮ้อ สวยงามครับผมสุดยอดเลย ผมเสร็จเรียบร้อยแล้วไข่เจียวของครัวนุ่มใต้ไข่เจียวใบชะอมนะครับผมเร็วสุดยอดเลยพี่น้องเร็วครับไอ้ยา สุดยอดเลยครับพ่อพี่น้องอือหืออืมอืม อร่อย รสชาติของใบชะอมยังเหมือนเดิม กลิ่นเหมือนเดิม ความเคี้ยวความสดเหมือนเดิมแม้ว่ามันจะเป็นอบเพราะว่าบริษัทชมนาบีเคไทยฟู้ด เขามี ที่อบแบบอย่างดีอ่านะครับผมสุดยอดเลย ใครสนใจจะซื้อใบชะอมอบแห้งเดี๋ยวผมจะเขียนเบอร์ไลน์ไว้แล้วก็เพจของใบเอ่อของ เอ่อบริษัทชมนัดบีเคไทยฟู้ดนะใครสนใจก็เข้าไปซื้อได้แล้วก็ทักไปทางเพจทักไปทางไลน์เขาเลยนะสุดยอดครับพี่น้องเลยวะอือหือ เคี่ยวสดเหมือนเดิมพี่น้อง เคี่ยวสดไม่พอเต็มร้อยอืม ยากอินไข่เจียวชะอมไม่เรื่องยาวต่อไปครับพี่น้องอืมหรือว่าเอามาแกง มาแกงเห็ดใส่ใบชะอม อ่าถ้าแกงเห็ดใส่ใบชะอมไม่ต้องต้มน้ำ ใส่ไปเลยใส่แกงเห็ดเลยครับอ่าแกงเห็ดเสร็จถึงมาใส่ใบชะอมทีหลังอ่า เฉพาะ ทำไข่เจียวต้องมาต้มก่อนอ่าต้องมาต้มก่อนนะครับผมแต่ว่าถ้าทำเป็นแกงไม่ต้องต้ม สุดยอดพี่น้องหยอดเลย อือหือ อืม อืมด้วย อืมอืม เฮ้ยเหรอโอ้ยมาอือหือ โอเค วันนี้ครัวนุ่มใต้ประเทศสเวนก็ฝากไว้นี่ครับไข่เจียวใบชะอม มาใช้ผลิตภัณฑ์ของบริษัทชมนา บี พี เค ไทยฟู้ดเป็นของ ภาคใต้วันลงนะของนครจังหวัดนครที่ธรรมรัฐนะพี่น้องนะวันนี้ก็ฝากไว้นี่อย่าลืมนะครับผมชอบอย่าลืมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้คนนุ่มใต้ประเทศไทยที่มันชอบได้ปังงานพี่น้องเยอะเยอะเยอะสวัสดีครับผม